เรื่องควรรู้ภาษีที่ดิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปีนี้ ได้รับการลดภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นภาษีที่ได้ลดอยู่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใครบ้างที่มีหน้าที่เสียภาษี ทุกคนทั้งบุคคลธรรมดา และนิติบุคคล ที่ครอบครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หรือใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของรัฐ แต่ไม่ต้องกังวลไป ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตัวใหม่จะถูกเก็บอย่างเป็นธรรม ตามมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และการใช้ประโยชน์ตามประเภทดังนี้ ที่ทำการเกษตรกรรม เก็บเริ่มต้นที่อัตรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อาศัย เก็บเริ่มต้นที่อัตรา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ เปิดร้านค้า โรงงาน หรือปล่อยเช่า เก็บเริ่มต้นที่อัตรา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่รกร้างหรือว่างเปล่า ไม่มีการทำประโยชน์ในที่ดิน เก็บเริ่มต้นที่อัตรา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และเก็บเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุก สาม ปี ถ้ายังไม่มีการทำประโยชน์ หากใช้งานหลายประเภท ก็จะแบ่งและคิดตามประเภทที่ใช้งาน เช่น บ้านสองชั้น เปิดร้านค้าที่ชั้นแรก ชั้นที่สองใช้เป็นที่อยู่อาศัย ก็จะคิดภาษีตามสัดส่วนที่ใช้ประโยชน์จริง และในปีนี้เทศบาลตำบลกมลาไสย ได้ประกาศขยายระยะเวลาดำเนินการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังนี้ ประกาศแจ้งรายการที่ดินเดือนมกราคม ประกาศราคาประเมินเดือนมีนาคม แจ้งประเมินภาษีภายในเดือนเมษายน ชำระภาษีภายในเดือนมิถุนายน ผ่อนชำระได้สามงวด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สามารถชำระผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code จากเอกสารที่เทศบาลตำบลกมลาไสยจัดส่งให้ท่าน หรือชำระได้ที่งานจัดเก็บ เทศบาลตำบลกมลาไสย